ห้ามเป็นคำถามเดียวกัน
มันคล้ายๆกัน ก็จากโจทย์ในวีคนี้นะคะก็ เป็นโจทย์เพลงคู่เนาะก็อยากจะถามน้องแนนว่ากระแสความเป็นคู่จิ้นในบ้านอย่างเงี้ยส่งผลกระทบอะไรกับน้องแนนบ้างหรือเปล่าคะ
คะส่ง
อ้าว
ถ้าไม่เข้าใจครูบอกว่าไง
อ่า <laughs> ส่งผลกระทบอย่างไรต่อ
ถามเลยก็ถามเลยว่าเราเข้าใจแบบนี้ถูกไหม
ส่งผลกระทบอย่างไรต่อการเป็นคู่จิ้นในบ้าน
ส่งผลกระทบอย่างไร
คู่จิ้นในบ้านส่งผลกระทบ
อ๋อ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ <laughs> ค่ะคือว่า
ค่ะ
ในโจทย์เพลงวีคนี้เนี่ย คิดว่าการเป็นคู่จิ้นเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบ ส่วนหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าตอนที่ทุกคนได้รับโจทย์เพลงเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่เหมือนทุกคนก็จะมีการแซวกันอยู่แล้วในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้แบบว่าคนนอกบ้านเนี่ยอาจจะเออ มีความน่าสนใจมากขึ้นในการติดตาม โจทย์เพลงในวีคนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามค่ะเอ้ยไม่ใช่ก็ขอบคุณนะคะ
ฉันเพลีย
ก็ขอบคุณ
กลับมา ดึงสติกลับมา อ่ะต่อพิธีกรเองเขาก็ตอบไม่ตรงคำถามยังไปขอบคุณเขาอีกต่างหาก ฉันเพลียกับพิธีกรในห้องนี้มาก ขอพิธีกรที่ขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ย คนนี้น่าเอาไปทำงานหน่อย ตอบไม่ตรงคำถาม
อ๋อไม่ตรง
คืออันนั้นน่ะคือของคนข้างนอกอ่ะแต่ว่าสำหรับตัวแนนรู้สึกยังไงกับการเป็นคู่จิ้นในบ้านแล้วโจทย์เพลงมันเป็นเพลงคู่ด้วย
อ๋อ
ถูกไหมคะนั่นคือคำถามที่หนูขึ้นมาถาม
ใช่
ซึ่งตอนแรกเปิดตัวมาดีนะ
อืม
คือตอบคำถามครูรู้สึกว่ามันไปในการตอบตรงประเด็นนี้แต่มันไม่ได้เข้ามาที่ตัวเราจริงๆมันดันโยนไปที่ก็ดีก็สำหรับคนทางบ้านก็ฮัลโหลก็ดีนี่
เข้ามาที่ตัว
น่าสนใจ
อ๋อ อ๋อค่ะต้องเฟิร์มสำหรับตัวแนนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยากอะ
ขึ้นมาเลย
ค่ะ สำหรับตัวแนน ก็ถือว่า มันก็กดดันมัน กดดันนิดนึงเพราะว่าถ้าเราเหมือนเราซ้อมเพลงด้วยกันเนี่ยเพื่อนก็จะแซวค่ะ แต่ก็ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก็ต้องเหมือนว่าได้ฝึกตัวเองด้วยว่า ได้ ควบคุมอารมณ์ที่แบบว่าตื่นเต้นเขินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เราผ่านโจทย์วิกนี้ไปได้ด้วยดีค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ตอบดีสวย แนนต้องโดนกดดันนะ จริงๆพอกดดันปุ๊บแบบอ้าวก็ตอบสวยตอบดี
ค่ะ ค่ะ
อย่าให้ต้องกดดันเลย ทำดีด้วยตัวเองป่ะ